อืมโอ้ ขายซ่านแม่นบ่ ฉันขายอยู่แต่ว่าฉันอยู่ข้างนอกคุณอยู่ไสนี่ อ๋อว่าไหนกลับบ้านอยู่บ่ เอาสงกรานต์บ่กลับบ่คุณ อ้าวจะได้เห็นกันแล้วสันจะได้ม่วนแล้วสันสู เออเออเห็นยายแล้วบอกฟังอยู่แม่นพ่อแม่เฮาแม่นบ่ อ๋อใช่ป้าสถานมาติ เออเออ อ๋อเห็นแล้วบอกฟังอยู่ เออ เออ เออเออ เออ เออ อืมเห็นเราบอกให้ฟังอยู่เราบอกฟังอยู่ อืม เอามันเป็นหยังมัน ฉันก็หาเอาใหม่ตัว เงินทองมันของนอกกายตัว เขาอั่นสิมีอั่นประปาประตงประทานบ่ไปม่วนไปนี่นำกันบ่หมู่พวกเขา อืม อืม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  เออเออ เออเขาเจ้าก็ขอมานี่ล่ะประปาก็ โฮมๆไปซั่นได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะ อืม อันตั้งแต่ร้านใหม่ตั้งแต่ร้านใหม่บ่ทันได้มาอุดหนุนกันเลยเนาะ อ๋อ อ้าว มาพ้อร้านแล้วบ่เห็นมีหม้องจอดรถ ก็ ก็เอิ้นใส่พี่ฮั่นเด้มันหม้องจอดรถเพิ่นก็เป็นอันนั้นหม้องจอดเอิ้นใส่ก็สิหาให้หม้องจอดตั่ว เออไปเห็นหม้องแล้วว่าติ จั่งซี้มื้อรุ่นคุณโทรมาก่อนเดี๋ยวสิเฮ็ดไปท่าแล้วก็สิหาหม้องจอดให้โทรมา สั่งไว้เลยอืม เออเออโทรมาก่อนมารุ่น โทรมาโหลด อ๋อเออก็โทรบนนี่แหละบูเฟสเอ็นเมสเซนเจอร์นี่แหละโทรมาโหลด เอ๊ะจักแล้ว อ๋ออันนี้เขาอยู่ข้างนอกมันทำสวยอยู่ข้างนอกแต่ว่าผู้ซอยหลายคนอยู่ร้านนั้น เออผู้ซอย หกเจ็ดแปดคนพุ่นล่ะอยู่ร้าน
ใหม่เลยนะ พอไม่พอเข้ามาไม่ทีไม่เห็นเส้น พอรู้อีกที ว่าน่ะหลาย
โอ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้เขาต้องสวยไว้ก่อนเออ ให้เป็นสารสู
ยายไม่ว่ากัน
เอามื้อนี้สรุปแล้วมื้อนี้บ่ได้อุดหนุนกันตัวมื้อนี้ โอ้ย ชูเม